ครับวันนี้เราอยู่วัดเขาช่องลมเดี๋ยวผมจะพาขอพรองค์ ท้าวเวสสุวรรณท่านทองหล่นนะครับแล้วก็วันนี้มีเลขธูปให้ดูด้วยเอาไปซื้อตำไทย1 มิถุนายนนะครับรอบนี้ฟัน5ตรงเป๊ะเลยอยากรู้ว่าเลขธูปตัวไหนเดี๋ยวพาขอพรก่อนนะครับ ใครเห็นองค์ ปู่ท้าวเวสสุวรรณท่านทองหล่นนะขอให้ท่านขอพรคนละ1ข้อนะครับขอให้พรที่ท่านขอจงสำเร็จนะครับ ขอให้ท่านได้ปลดหนี้ปลดสินมีกินมีใช้ไม่อดไม่อยากนะครับเฮงๆรวยๆนะครับมาหาปู่แล้วว่างแล้ว กดไลค์กดแชร์แบ่งปันให้ด้วยนะ มีเลข5แล้ว สวัสดีครับ ขอพรก่อนเดี๋ยวผมแชร์ไปบ้านก่อน เขียนหัว ตก ผมมาจุดธูปขอปู่นะ รอบนั้นสัญจรไหนวะ สัญจร เชียงใหม่เข้า61เลข5มาแล้ว สวัสดีแม่ภัยวิเศษ แม่ซื่ออย่างซื่อเล่นนะลูกยังไม่รู้จักเลยเด็ก เลข5ออกมาแล้วครับรอบนี้รัฐบาลฟัน5นะ เมื่อวานนี้แบ่งปันแล้วครับดูว่า มันจะตรงกับเลขที่ ผมแบ่งปันให้หรือเปล่านะ ไม่ได้มา หาปู่นานแล้ว ไม่ว่างเลยครับ ตอนนี้กดไลค์กดแชร์นะ เลข5มานะ ขอพรก่อนนะ อย่าง ขอพรแม่พี่ขอพรใครมาไม่ได้ขอพรคนละ1ข้อ เลข5มาแล้วพี่ ดูว่าจะตรงเลขของที่ผมแบ่งปันให้ไหม นี่คือชุดที่ผมแบ่งปันนะ358เลข5มาแล้ว เลขตัวที่2อะไรครับ เฮ้ยอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น สวัสดี100คนดูครับ เห็นเลขอะไรครับเห็นเลขอะไร เอาขอพรปู่ครับ นี่เห็นไหม น่ะ ลุ้นตัวสุดท้ายครับลุ้นตัวสุดท้าย เนี่ย ดูครับจะมีเลขอยู่ในนี้ไหม เอาดูครับ ขอพรครับขอพรครับ นี่ครับ เอ้ย อะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ฟันห้ารอบนี้ขนมไทยเนี่ย น่ะเห็นยัง เห็นเลขไหมครับ ทำไมมันมืดจังเลยวะ เลขไหม เดี๋ยวผมส่องให้นะ เห็นไหม เห็นเลขอะไรเห็นเลขอะไร <coughs> อาขอพรครับสวัสดี160คนดู พี่ดูนี่358นี่35 38 58นี่ วิลุ้น ถ้าตัวสุดท้ายเป็นเลขหนึ่งนะ โอ้โหอะไรจะบังเอิญขนาดนั้น ต้องมาแล้วแหละ เนี่ย ลุ้นว่าจะเป็น51ไหม
ครับผมเชิญเลยครับสวัสดีครับแดดร้อนสวมรองเท้าไว้นะอย่าไปถอดรองเท้านะเพราะว่าถ้าถอดรองเท้าแล้วเดี๋ยว
เนี่ย 51 เนี่ย เนี่ย 51เนี่ย เนี่ยอาลุ้น
ร้อนเท้าไม่สบายเรานะครับผมสวมรองเท้าไว้สวมรองเท้าไว้ครับผมสาธุครับอนุโมทนาบุญด้วยนะครับกับทุกท่านนะครับที่ได้มีศรัทธานะครับกับวัดเขาช่องลมเดินทางใกล้ทางไกลนะครับมาถึงวัดเขาช่องลมแล้วนะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยขอให้สิ่งต่างๆที่ท่านปรารถนาสำเร็จกลับไปได้โดยง่ายนะครับ
ขอพรครับขอพร
ไหว้พระขอพรแล้วนะครับตั้งใจอธิษฐานนะครับคนไหนอยากขอโชคขอลาภก็ขอให้สมหวัง
ขอพรคนละข้อก่อนครับ
คนไหนอธิษฐานให้ดีขอให้ปังเรื่องหน้าที่การงานนะครับ ครับผมบุญก็เหมือนรากฐานนะครับโชคลาภผลโชคลาภก็เหมือนผลนะครับขอให้ใจมั่นนะครับและปล่อยให้ฟ้าฝันนะครับ เทวดาฟ้านะครับของ ให้ฟ้าฟ้าเป็นคนจัดสรรต่างๆให้
ขอพรครับขอพร
เชิญครับเดินขึ้นมาข้างบนนะครับ มีโอกาสแล้วก็ในศาลาได้นะครับศาลาหลังใหญ่เรานะครับไว้สำหรับหลบแดดหลบฝนนะครับตรงนี้จะมีพัดลมถ้าร้อนนะครับร้อนมากก็สามารถดึงพัดลมได้นะใกล้จุดไหนเป็นตรงนั้น นะครับผมจะได้ คลายร้อนกันแล้วก็มี
เลขอะไร
วิดีโอวีดิทัศน์ให้ดูนะครับเป็นกิจกรรมของวัดเขาช่องลมแล้วก็เป็นรายชื่อต่างๆนะครับของผู้ที่มี
ขนลุกเลยพี่ 51 จริงๆด้วย51 จริงๆด้วย 51 58
ต้องใช้ว่ายังไง มีโชคมีลาภกับมีวาสนาร่วมกับเรานะครับถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่ที่นี่เราก็จะมีหน้าหลายๆคนให้เห็นอยู่นะครับหลายๆคนหลายๆท่าน
นี่
บางคนนะครับก็มี โชคมีลาภข้างบนเนาะบางคนก็มีโชคมีลาภจากข้างใต้ดินเนาะ
นี่
ใต้ดินก็ไม่ใช่น้อยนะบางคนบางท่านก็25-30 ล้านเนาะนะครับผมบางคนก็สะสมนะครับเล็กๆน้อยๆทีละล้าน2ล้านบางคนก็เป็นรางวัลใหญ่30-35 ล้านก็มีคนนึงถูกแล้วก็พากันมาอีกเรื่อยๆนะ
สวยมากเลย
เชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับเป็นการตั้งใจอธิษฐานกันนะเสียงถูกแล้วก็พากันมาอีกเรื่อยๆนะ
สวยมากเลย
เชิญเลยค่ะยินดีต้อนรับเป็นการทางปกองค์ใหญ่นะครับสวยเลยกราบไปไหว้นะครับจากนั้นเราก็ออกมาไหว้ท้าวเวสกันเชิญได้เลยนะครับ
นี่ครับ อย่างนี้ต้องมาแล้วแหละ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะไม่ให้ของทุกคนงมงาย
เข้าโบสถ์ขออนุญาตถอดรองเท้านะครับจากนั้นนะครับออกมาให้สวมรองเท้าทุกจุดเลยนะครับไม่จำเป็นต้องถอดนะ
เป๊ะกับ ผมฟันห้าพี่แล้วมีห้าจริงๆ แล้วนี่ ใครยังไม่เห็นแคปครับ แล้วพี่ดูนี่ เห็นไหมครับ58นี่51นี่ ผมให้เลยนะครับเลขธูปที่ผมจุดได้วันนี้คือ581มันตรงกับที่ผมทำเลยพี่ เป็นแค่แนวทางนะครับ รัฐบาลรอบนี้ผมฟัน5นะครับตรงกันเลยพี่5มันไม่ใช่ความบังเอิญหรอกนะครับ คือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็น คือดวงบุญสัมพันธ์ดวงที่ทำร่วมกันมานะครับ เลขธูปผมได้581นะครับพี่ๆถ้าจะไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้ แล้วรอบนี้นะครับผมบอกเลยว่ารัฐบาลผมฟัน5ผมชอบ51ซึ่งปรากฏว่าเลขที่ผมแบ่งปันตรง58กับ51พี่ก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้าชื่นชอบ ก็ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้หรือไปจัดไว้ก็ได้นะครับแล้วก็สุดท้ายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนะขอให้เรามีโชคมีลาภร่วมกันนะครับผม